ขอเสียงตบมือกับน้องเบาหวิวหน่อยครับผมนะฮะ ลูก อกหักหรือเปล่ามาร้องเพลงนี้
เขาบอกว่าอกหักเรื่องเล็กๆแต่ถ้าอดมีเซ็กก็สิเรื่องใหญ่
ให้ เฮ้ย
แต่ถ้ามีเซ็กกับแฟนแล้วเสร็จไว
เฮ้ย
สู้หาผัวใหม่สบายใจกว่า
เฮ้ ย พูดจะเคยมีผัว
ไม่เคยมี
กูรู้แหละสภาพนี้ใครจะมีผัวใครจะเอาเป็นผัวเหรอนะ
ไม่เคยผ่านมือชายใดเลย
นอกจาก
มือตัวเอง
ว้าย ไม่ต้องเปิดขนาดนั้นก็ได้อ่าโอ้ยตายมีแต่ผู้ชายห้อมล้อมเห็นไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหตายแล้วคนเราเห็นไหม
ขอบคุณขอบคุณผู้ชายเสื้อขาวแล้วก็ผู้ชายเสื้อดำวันนี้ด้วยนะคะ
ทำไมต้องเป็นเสื้อขาวและเสื้อดำครับ
เพราะว่าเวลาจะจีบนะคะบอกผู้หญิงเลยว่าให้มองที่เสื้อขาวและเสื้อดำเข้าไว้
ทำไมฮะ
เขาบอกว่าชายใส่เสื้อขาวเขาว่ายาวเป็นที่สุด
เฮ้ย
ไอแล้วหลุดคือเสื้อเขียวเหี่ยวหนักหนา
เฮ้ย
เล็กและสั้นคือชายใส่แว่นตา
ว้าย
พลังเท่าม้าใส่เสื้อดำหำเท่าควาย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เบิร์ด
อะไร
ยกเว้นพี่
อะไร
ได้ค่ะ
อะไร
สาวผัวเผลอ
สาวผัวเผลอ
ได้ค่ะ
ไอ้นี่เห็นแบงค์ห้าร้อยแล้วแม่งตาโตแล้วหยุดเลย
มา
เอ่อช่วงนี้ขออนุญาตนิดนึงครับสำหรับใครชื่นชอบน้องบวิวนะครับทีนี้
ครับ
งดให้อาหารสัตว์แล้วนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้จะเข้านอนแล้วนะครับผมนะฮะ
อ่ะทุกคนค่ะทุกคนเงียบแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ไงคะ
เพราะว่าหนูจะตั้งใจกินเหล้าแป๊บหนึ่งค่ะ
อ้าวที่มาเออ โอ้ย อ่ะ โอ้โหย เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ
กบ
เสียงกบมันออกใช่ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอ่อ
อ่าฮะ
กรุณาอย่าส่งเหล้าส่งเบียร์บ่อยนะคะเพราะว่าหนูไม่ค่อยถนัดเบียร์กับเหล้าเท่าไหร่
ถนัดอะไรครับผม
เด้ากับเลียค่ะ
เอ้ย แม่อย่าสภาพนี้ยังเลือกอยู่เลยฮะ
แน่นอน
ดูผู้หญิงตรงหน้าครับคุณดูผู้หญิงเนี่ยคนนี้ฮะ
ทำไมคะ
ต่างคุณเรากับฟ้ากับเหวอันนี้หุ่นดีแค่ไหนอันนี้แม่งเหมือนคนท้องแล้วมาเที่ยวมึงบ้าหรือเปล่า
บอกว่าอะไรนะเราอะไรนะ
อะไร
เราฟ้ากับเหว
ดาวฟ้ากับเหว
หนูเป็นฟ้าแน่นอน
โอ้โหมึงเอาเหวชัดๆเขาน่ะนางฟ้า
ทำไมคะคนจะงามงามที่ใจใช่น้ำหนัก
เฮ้ย
คนจะรักรักที่ใจใช่ต้นแขน
เฮ้ย
คนจะสวยสวยที่ใจใช่จอแบน
เฮ้ย
ใหญ่ที่แขนล่ำที่ขาแต่ลีลาเล่าใจนะคะ
เฮ้ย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  มั่นใจมาก
ผู้หญิงสมัยนี้สวยๆไม่ได้แดกแปลกๆได้แดกทุกคืนนะคะพูดเลย
เอออ่ะมึงกินได้ดีหมดยัง ไหวไหม
หมดแก้ว
สุดยอดครับอ่าฮะ อย่าให้กินเหล้ามากนะครับกินเหล้าทีไรชอบแก้ผ้าร้องเพลงตลอดเลยคนนี้ แล้วท่านจะรู้ว่าช้างเผือกเป็นยังไงตัวจริงครับผมนะฮะ
นักร้องสวย
มีอะไรที่บอกว่าสาวโสดคนนี้หรือเปล่าฮะสักนิดหนึ่ง
วันนี้ใครโสดบ้างชูมือสูงๆหน่อยค่ะ
ครับผม
จะบอกสาวโสดจะบอกหนุ่มโสดทุกคนนะคะที่ยกมือขึ้น
ยังไงฮะ
วิธีแก้ง่ายๆในการโสด เอามือที่ยกอยู่ช่วยตัวเองไปก่อนนะคะผม
เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นทำไมง่ายขนาดนั้น
ช่วยทำมาหากินไปก่อน
อ๋อช่วยทำมาหากินไปก่อน
เขาบอกว่าความรักกับผู้ชายเปรียบเสมือนข้อสอบ
อ่ายังไงฮะ
อย่าไปเลือกคำตอบที่ชอบจงเลือกคำตอบที่ใช่
เฮ้ย
ความรักกับผู้ชายก็เหมือนการเล่นไพ่ดัมมี่
เล่นยังไง
มีปี้มีอมแล้วก็มีงอกันไป
เฮ้ยเฮ้ย
และสุดท้าย
ยังไงฮะ
ความรักกับผู้ชายก็เหมือนการเล่นหวย
เล่นหัวยังไง
ดวงดีแทงถูกแม่งก็โคตรรวย
เออ
แต่ถ้าดวงซวยก็เท่ากับโดนผู้ชายห่วยห่วยมันแทงฟรี
เฮ้ ย